ครับก็ <coughs> สวัสดีครับ วันนี้ก็ จะมาเล่นห้องลีกให้ดูนะครับ พาทัวร์ห้องลีกดีกว่า เนาะ พาทัวร์ห้องลีก เพชรจากพันกว่าๆก็เนี่ยครับเท่าที่เห็น <laughs> นั่งเล่นนั่งหัว จนหมดนะครับ ไม่เหลือ คิดตันผมก็หายนะครับ ที่ GM เขา บอกว่าบั๊กเนี่ยนะครับ ตอนแรก มีอยู่เท่าไหร่ ประมาณ 4,000 แล้วนะครับ ประมาณ 4,000 นะครับ ผมหาย 1,700 นะครับ ไม่ใช่ 1,700 สิ เท่าไหร่ โอ้ช่างมันเถอะ แต่ที่แน่ๆว่ามันหายนะ ของผมอะหายเยอะด้วย หาย 1,000 2,000 อะ เอาจริง นี่ก็ไม่มีอะไรอะเล่นมาแล้ว เนี่ยครับ อะไรเนี่ย แก้ไขบั๊กได้คิดตันเรียบร้อย ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ฉุกเฉิน คือ อ๋อ นี่ไงที่เราได้คิดตันคูณ2นี่เหรอ อ๋อ ช่างมันเถอะ ไหนๆก็เสียไปแล้ว GM หัวควายครับ มานะ ผมก็จะ เล่นจิ้งจอกนะ แล้วก็ นี่นะ เล่นเซตนี้นะครับ ไปตะลุยห้องลีกกันเถอะ โอเคครับ แพ้ตาที่เท่าไหร่ก็จะหยุดเลยนะครับ แพ้เราก็จะหยุดเลย โอเคครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอเคเจอจิ้งจอก
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ได้คนแรกนะครับ มา
ตาฉันแล้ว
6ไหม โอเคครับ เบิ้ล6
6ตาฉันแล้ว
เนี่ย แก้ว
Double 2
หัวต่อตัวเลยนะเนี่ย
ว้าว ชนะ แล้ว ว้าว ชนะแล้ว
ถ้ายังชนะ ผ่านตอนนี้ได้นะครับ ผ่านตอนนี้ได้ผมก็จะลองเล่นจินนี่ใหม่นะ
ตาฉันแล้ว
โอเค
12ตาฉันแล้ว
7มานะครับโอเคครับ7
7
มานี้ครับกดดันเขา
9
โอเคครับมีโอกาสจบสูงนะครับ
ตาฉันแล้ว 9
อ้าวมาแล้วครับมาตัดแล้ว
12
ชัวร์ครับ
ว้าว ชนะแล้ว
เอาเขาตัดไม่ได้นะครับก็จะลองไป7ดู โอเคครับจบ ชนะนะครับ ลองกลับมาใช้จินนี่ดูนะ จินนี่จินนี่ ตัวใหม่เนี่ยถ้าผมว่าผมไม่แลกได้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยนะครับที่ ผมไม่แลกเอาไว้เนี่ยอลิสชุดว่ายน้ำเนี่ยผมว่าผมก็ไม่ได้แลกหรอกเพราะว่าคิดตันก็หายไง เล่นนี่นะเนาะจินนี่เนี่ย ไงกล่องบินเนาะ ประมาณนี้เลยเนาะ ประมาณนี้เลยนะ ไป ต่อเลย แชมเปี้ยนลีก โอเค ครับใบแรก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกโยนลูกเต๋าเลย
เจอซามูไรนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคครับ เบิ้ล6
ตาฉันแล้ว
เขาเอา8เลยนะ
Double 12
เบิ้ล12
เสี่ยงดวง
ก็ถือว่าเขาก็พอตัวเหมือนกันนะ
Double 10
นาน
6
โอเคครับตัดไม่ได้
ตาฉันแล้ว
ผมก็จะกันเขาก่อนนะ กดดันเขาดีกว่า เอาเช็คดู
ตาฉันแล้ว
โอเค
6 3
ไม่บินด่วนหรอกเนาะ
ตาฉันแล้ว
โอเคครับก็ชนะนะครับ
3
ก็จะยาวๆเลยนะ แพ้ตาไหนก็จะหยุดตานั้นเลยนะครับก็จะ ให้ดูเฉยๆนะว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
ที่เจอเนี่ยจะมีพวกคนโหดขนาดไหน
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
นะครับเจอแฟดนะครับ
ตาฉันแล้ว
เปิด6นี่ผมชอบมากเลย
ตาฉันแล้ว
โอเคครับกดดันเขาได้มากเลย
ตาฉันแล้ว
ประมาณนี้นะ โอเคครับเขาไม่ได้ทอยเลยนะ ผมทอยอยู่คนเดียวนะครับ ชนะเกาะ3ตาแล้วนะครับ โอเค ก็ใส่ยาวๆเลย โอเคครับ โอ้ตามมากินนี้ไม่เห็น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
เจอจิ้งจอกนะครับ โอ้ถ้าชนะเกาะได้4ตารวดก็สุดยอดเกินไปมันก็เถื่อนเกินไปนะ
ตาฉันแล้ว
แต่ก็ไม่แน่นะผมว่า
ตาฉันแล้ว
นั่นไง <laughs> ผมว่ามันก็ไม่แน่นะ
ตาฉันแล้ว
ผมว่าก็ไม่แน่นะครับกลัวจะเป็นแบบเมื่อกี้นี้อีก โอเคครับแบบเมื่อกี้นี้เลยครับ4ตารวด โอ้โห ดวงกำลังมาครับ อ้าวไม่มีคนเล่นเลยเหรอ เอาไม่มีคนเข้าเลยนะ ถ้ายังไงก็แค่นี้กันก็แล้วกันนะครับ ก็ แถมให้อีกตาหนึ่งก็ได้ครับ มาตาสุดท้าย เป็นสัก5ตาก็พอแล้วนะ แถมครับ มีแถมครับกำลังติดลม แต่ซะว่า
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
มาแล้วนะครับจินนี่
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
นี่ครับ ผมโดนที่2ละ เป็นที่2แล้ว ผมน่าจะโดนนะ ผมว่าเนี่ย นั่นไง โอ้โห
Double 10
โหดสัสๆเลย
4
นั่นไง ต้องกันแล้วนะ
ตาฉันแล้ว
อย่างนี้มันต้องกัน
Double
โอเค
ตาฉันแล้ว
ไม่ค่อยอยากให้เขาได้เมืองหรอก มาเนี่ยครับ
4 ใช้การป้องกันไหมไม่นะ เหลือพื้นที่แล้ว
โอเคครับ
Double 10ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว 7
คือเล่นจินนี่นะครับ มันต้องการเมืองกันทุกคนอ่ะ
ตาฉันแล้ว 8
ทีนี้ไม่เห็นเบิ้ลวะ
6
โอเค จะลองเบิ้ล2 ดู
ตาฉันแล้ว
โอเคครับ แล้วก็จะลองเอา4
2ตาฉันแล้ว
จะเบิ้ลทำไมเนี่ย
ตาฉันแล้ว 9
เนี่ยครับ ก็จะลองเอาสีดู อ๋อเขามาตัดแล้ว เขามาตัดแล้วนะครับ ไม่น่าพลาดนะ นั่นไง ผมก็จะลองเอาสีโอ้ กล่องบินออกด้วย ไม่ซื้อต่อ อ๋อ นึกว่าไม่ซื้อต่อ
ตาฉันแล้ว
จะลองสีดูนะ โอเคครับ ได้
4
ดับเบิลสี่
ใช้การป้องกันนะ
โอ้โห9 ล้าน ไม่ใช่
ไม่นะ เรื่องคุกกี้แหละตาฉันแล้ว
จะจบได้ไหม8โอเคครับ ชนะ5 ตานะครับ
ใช้การป้องกันนะไม่นะ
ไป ครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรก็จะมา ทำให้ดูอีกนะครับ ก็สวัสดีครับ ไปแล้วนะครับ แค่นี้แหละ